Techin Family ครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเก็บมังคุดนะคะ ต้นมังคุดก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนลูกไม่สุกก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ผมก็จะพา ไปเดินนะครับ ไม่ถือ
ไป เก็บมังคุดกันเลย
เก็บกันแล้ว เมื่อกี้เพิ่งฝนตก
ไปแล้ว
เมื่อกี้เพิ่งฝนตกใช่ไหม
ใช่
เราไปเก็บที่เดิม ที่เดิมน่าจะเป็น เนี่ยที่เดิมน่าจะเป็นแบบนี้
ได้หรือเปล่า
เจอแล้ว
อ๋อ มังคุดมันร่วงใช่ไหม
ใช่อันร่วง
ไหนมีมังคุดหรือเปล่าเตชิน
นี่ค่ะ โอ้ยตกใจคิดว่างู
เอ้ามองสิ มองหาดิเตชินอะ
เฮ้ยนู่นน่ะนู่นน่ะ
ไหน
นู่นน่ะ เขาบนนั้นน่ะ
มีรังนกด้วย
นู่นน่ะ นู่นน่ะ
โอ้ สูงมากเลย โอ้ นู่นไงดำๆเยอะแยะเลย
นู่น
อ่ะ สอยดิเตชินสอยดิอ่ะ
แม่ถือแม่เป็นคนถือ
อ่ะถือไม้
แม่เป็นคนถือ
อ่ะ เตชินถือ
เนี่ย เก็บได้
โอ้ นี่ไงลูกมาแล้ว
ทำไมอะ
นี่ ลงมาแล้วเนี่ย
ทำไงดี
อ้าว ไม้ติด <laughs> ยกขึ้น ยกขึ้น
เยอะเกินเลยอะ
โอเคโอเค
เอ้ย
เอาฝนตก อ่ะ เราไปหลบฝนกันก่อน ไปหลบฝนกันก่อนแล้ว ได้ป่ะเตชิน หืม
อีกแล้ว
ฝนตกอีกแล้ว
ไม่เป็นไรตรงนี้
ได้หลายลูกแล้วนะ
น้อย
นี่ได้หลายลูกแล้ว นั่นไงเตชินแม่เห็นแล้วข้างบนอ่ะ เนี่ยข้างบนอ่ะพี่ชิน เยอะเลย เนี่ยฝั่งนู้นอ่ะ แม่เห็นด้วยนะนู่นอ่ะ
ไหนหนูจะจับ
มีรังนกด้วย อันนี้ขอตะกร้าวางไว้นี่ก่อนนะ นี่นี่นี่
นี่เหรอ
อ่ะไปไหนแล้วอ่ะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยนะ
อาจจะตาฝาดหรือเปล่า
เอาเดินไปสิลูกพี่เดินไปเลย เก็บครับเก็บ
นี่ เอามากิน
ท่ามกลางฝนก็ตก ไปเดินไปเร็ว
น้อง
ถือตะกร้าไป
ขอเอาอันนี้ก่อน
อ่ะแบกมา
ดูก่อนว่ามัน
ไปเดินเดินเดิน มันสุกแล้วมันก็ร่วงนะชินนะ
ใช่
ไปเดินไปดูต้นนู้นสินี่ไงทุกคน นี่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 ลูกนี้เลย เห็นไหมเห็นไหม
สองลูก
พี่เตชินใส่เลย
โอเคเดี๋ยวใส่
อ่ะถือ ไว้ครับผม เห็นไหม ใส่ดีๆเขาไม่ได้ใส่แบบนั้น
เขาใส่แบบนั้นใส่ไม่เป็นน่ะ
ใช่ทำแบบนั้นแหละเอาเข้าไปในตะกร้อเลย หมุน เอาเข้าไปแล้วก็หมุน
เข้าไป
จะได้กินไหมเนี่ย นี่ก็จะเป็นต้นมังคุด
โอ้ย
ฝนปล่อยนะชิน นี่นี่นี่มีลูกอยู่ข้างล่างด้วยนะ ลูกเล็กมากเนี่ย ตอนนี้กำลังเป็นสายเลือดอยู่ ส่วนแบบนี้จะเป็นแบบดิบนะ
แม่เอาให้หน่อยได้ไหม เอาไม่เป็นอ่ะ
อันนี้ยังดิบอยู่นะ
ต่อสู้
ลูกเล็กจังเลย
ต่อสู้
นี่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 ก็ยังเป็นสายเลือดอยู่
ใส่ไม่สำเร็จนะครับผมก็จะ เก็บนะคะ
นั่นไงชินเข้าไปดิข้างล่าง ถ้ามีงูฉันวิ่งก่อนเธอนะฉันบอกเลย <laughs> นั่นไงลูกนั้นน่ะร่วงอ่ะไปเก็บมา เห็นไหมน่ะ ก้มลงไปเก็บ เก็บแต่ตะกร้าเร็ว ไป เข้าไปดูข้างใน นี่ไงชิน ร่วงหลายลูกอยู่นะ โอ้ข้างบนก็ยังมีลูกเยอะเลย นี่ต้นต่ำๆก็มีได้ชินเก็บให้ทุกคนด้วยนะ เก็บเลย ไหนดูสิหยิบมาเพื่อนๆดูหน่อยเร็ว ไหนน่ากินปุยหมุย <laughs> ไหน เดี๋ยว ไปเดินเข้าไปดูแบบที่มันอยู่ต่ำๆป่ะ ชินถือตะกร้าไปมาแม่มา
แม่จำได้ไหมที่เราเอาน้ำไป
อันเนี้ยยังดิบอยู่เลย มันยังดิบอยู่นะทุกคน เนี่ยเตชินเป็นสายเลือดแล้วเนี่ย เก็บได้แล้วเนี่ย ชิน เห็นไหมลูกเนี้ย แต่แม่เก็บเอง
เฮ้ยมาเอาหนมอะไรมากินอ่ะ
มันยังไม่แดง
เฮ้ยนั่นมันหนมอันนั้นนี่นะ
ไหนดูเนี่ย ไปเดินไปเตชินโลไปเก็บสิ
แม่ผมน่ากลัวงู
กลัวอะไร น่าจะมีเห็ดนะ เราว่าเราไปหาเห็ดกันไหม แถวเนี้ยมีเห็ดหรือเปล่า <laughs> ไอ้นี่ไงเตชินมันร่วงสองลูกเลย เก็บเก็บ เก็บใส่ตะกร้าเลยจ้ะ ร่วงเยอะเลยสอง
ระวังงูนะ
เก็บใส่ตะกร้าเลยลูกเลย
เอ้ยแม่เห็นเสื้อด้วยอากาศดีอ่ะ ถ้ามีงูนะ
เนี่ยเราอยู่ใต้ต้นมังคุดนะ จริงๆมันก็ปีนได้นะแต่ชินกล้าปีนไหม แต่มันลื่นฝนตก
ได้ แม่ แม่ถูก
ว่างค่ะ
ว้าว
<laughs> ป่ะ เราไปสำรวจใต้ต้นมังคุดกันว่ามันมีร่วงอีกหรือเปล่า
เดียว
อะไร ตกใจหมดเลยถ้าทำ นี่เดชินนี่
นะ
เก็บเร็ว ดำๆเนี่ยร่วงหวานดีนักนะ ตรงไหนอีกนะ โอ้ยมีดำๆข้างบนเยอะนู่นน่ะ ดำๆตั้งสองลูกสามลูกเนี่ย
เห็นละ
ไปเตชินถือมา ไหนไหนเออไหนไหนเตชินกระโดดหยิบเลย อ่ะเก็บมาลูก อะไร ไปเก็บมา ไปเก็บมาเร็วๆฝนตกแล้ว เก็บสิ เดินไปเก็บมา กูอะไร เดี๋ยวฉันตกใจเสียงกรีดเธอ นี่อีกลูกนึงแล้วนี่ต่ำๆเลย เดี๋ยวแม่ดึงลงโน้มมาให้อ่ะเร็วๆเนี่ย
ไหน
นี่ไง ดึงดึงอ้าว ได้หลายลูกอยู่นะ
แม่
โอ้
แม่
วินี้ลูกใหญ่นะฮะ
อีแม่
<laughs> ไหนดูสิอันนี้อะไร เก็บมาผิด ชินดูนี่อันนี้มันยังไม่สุกแต่มันก็เริ่มเป็นสายเลือดแล้วนะ แต่ไว้วันสองวันค่อยมาเก็บ นี่แต่ชินตำๆนี่ เนี่ยแต่ชิน อ้าย เอาเร็ว ฝนตกแต่ชินเร็วเร็ว ไม่ได้กินอ่ะ นี่แต่ชินเนี่ยลูกนี้ด้วยเนี่ยตำๆเนี่ย เฮ้ยไปแล้ววิ่งฝนตก เร็วเร็วเร็วทางนี้ทางนี้ ฝนตก
อีกแล้ว
โอ้ลมแรงมากเลย นี่ทุกคนอันนี้คือต้นลองกองนะ
ทำไมเราไม่เก็บมะละกอ
เห็นไหม เอ้ยเดี๋ยวไว้พาเตชินเก็บลองกองหน้าบ้านนะจะอยู่หน้าบ้านเลย ลองกองหวานหวาน พายุมาแล้วพายุมาแล้ว
ดีนะที่พวกเรามาดีอ่ะ
ลมแรงมากทุกคน
แรงมาก
เดี๋ยวเราจะกินมังคุดให้เพื่อนๆดูเตชิน หยิบมังคุดมาหน่อยเดี๋ยว ไหน เอามาหนึ่งลูกเดี๋ยวแม่ลองแกะให้ดูก่อน นี่ ลูกเล็กๆเนี่ยน่ารักมาก
ลูกใหญ่
เดี๋ยวลองแกะให้ดูนะ ว่าเนื้อข้างในจะเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวหนูไปเชียร์พี่ฟุกอะ
นี่น่ากินมากมังคุดอ่ะ ใสๆ ฉ่ำ
เดี๋ยวผมก็จะเก็บ แกะมังคุดให้เนี่ยดูนะครับ
ไหนอ่ะ อ้าวหลุดไปเลย <laughs> เอาใหม่
อีเจ๊ มันมากินแม่
อ่ะลูกนี้ละกันเล็กๆเนี่ย
ไอ้อีเจ๊
นี่อันนี้เล็กมากเลยนะอ่ะพี่เตชินกินให้เพื่อนๆดูอร่อยมากหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ลูกเล็กก่อน
มันไม่ได้แกะยากเลยแค่บีบออก เดี๋ยวนะแกะให้ ได้กินไหมเตชินแกะ อ่ะ
มันเน่า
<laughs> ไม่เน่า มันแค่โดนฝน อ่ะนี่อันนี้น่ากินเลยเห็นไหมน่ากินมากกินเลย
แม่หนูกินแบบนี้อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบ๊ายบาย